ลุยส์ ซัวเรซกล่าวขอบคุณและยืนยันว่าจะไม่มีความลืมเลือนช่วงเวลา หก ปีที่ค้าแข้งกับบาร์เซโลนาหลังถูกสโมสรปล่อยตัวไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดก่อนเซ็นสัญญา สอง ปีกับทีมตราหมี ลุยส์ ซัวเรซหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยกลายเป็นผู้เล่นประสบการณ์รายล่าสุดที่เก็บเสื้อผ้าย้ายจากคัมนูในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากอีวานราคิติช อาตูโร วีดัล กับเนลซอน เซเมโดนั่นคือการถ่ายเลือดเก่าของทีมบาร์เซโลนายุคโรนัลด์คูมันที่สโมสรดึงเข้ามารับตำแหน่งต่อจากเอนริเกเซเตียนซึ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งหลังเกมอัปยศที่ปราชัยต่อบาเยิร์นมิวนิก สองประตูต่อแปด บนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมซีซั่นที่ผ่านมา ทว่าการถ่ายเลือดของบาร์เซโลนาถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยโดยเฉพาะวิธีที่สโมสรบีบให้นักเตะย้ายสังกัดแม้ว่าบางคนจะไม่เต็มใจก็ตาม จากสี่คนข้างต้นมีเฉพาะเนลซอน เซเมโดเท่านั้นที่สโมสรได้รับผลตอบแทนกลับมาสมน้ำสมเนื้อหลังย้ายไปค้าแข้งกับวูฟแฮมตันด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรบวกโบนัสอีกจำนวนหนึ่งใกล้เคียงกับตอนจ่ายให้เบนฟิก้าเพื่อดึงแบ็คขวาชาวโปรตุเกสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สามสิบล้านห้าแสนยูโรบวกโบนัสเพิ่มเติม ส่วนอีวานราคิติช อาตูโรวิลดัลกับลุยส์ซัวเรซซึ่งต่างเหลือสัญญาเพียงปีเดียวถูกปล่อยออกจากคัมนูด้วยค่าตัวรวมกันไม่ถึง สิบ ล้านยูโร ลุยส์ซัวเรซเคยแสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการค้าแข้งกับบาร์เซโลนาต่อไปจนกระทั่งสิ้นสุดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเป็นอย่างน้อยแต่มีรายงานข่าวอ้างว่าโรนัลด์คูมันโทรศัพท์แจ้งนักเตะให้หาสังกัดใหม่โดยใช้เวลาบอกกล่าวไม่ถึงนาทีจนเทรนเนอร์ชาวดัตช์ถูกวิจารณ์ว่าปฏิบัติแบบไม่ให้เกียรตินักเตะที่สร้างคุณงามความดีกับสโมสรมานาน หก ปี บาร์เซโลนาแถลงข่าวการปล่อยตัวลุยส์ซัวเรซย้ายไปค้าแข้งกับแอตเลติโกมาดริดอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งโจเซฟมาเรียมาโตเมลประธานบาร์ซ่ายกย่องกองหน้าวัย สามสิบสาม ปีเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรและยืนยันว่าบาร์เซโลนายังคงเป็นบ้านของกองหน้าชาวอุรุกวัยตลอดไป ซัวเรซได้เข้าไปสนามซ้อมเป็นวันสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อร่ำลาเพื่อนร่วมทีมโดยระหว่างนั้นเจ้าตัวอยู่ในสีหน้าไม่สู้ดีและปาดน้ำตาระหว่างขับรถกลับ ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีกล่าวในงานแถลงข่าวอำลาจากสโมสรว่าผมอยากบอกว่าสโมสรเชื่อมั่นในตัวผมมากๆตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ที่เซ็นสัญญากับผมผมมีความสุขมากในช่วงเวลาดีๆและก็ให้กำลังใจที่ดีในช่วงเวลาแย่ๆด้วยลูกๆของผมได้เห็นผมชูถ้วยแชมป์และยิงประตูพวกเขาได้เห็นผมลงเล่นเคียงข้างนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ขอบคุณแฟนบอลสำหรับความรักทั้งหมดที่มอบให้ผมผมจะไม่มีวันลืมมัน สำหรับซัวเรซซึ่งย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันสิบสี่ และช่วยทีมคว้าแชมป์ลาลิก้า สี่ สมัย แชมป์โคปาเดลเรย์ สี่ สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซัวเรซลงเตะให้บาร์เซโลนา สองร้อยแปดสิบสาม นัด ยิงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ประตู และซัวเรซมีคิวลงเผชิญหน้ากับทีมเก่านัดแรกในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ก่อนกลับไปเยือนคัมป์นูในวันที่ ห้า พฤษภาคมปีหน้า